สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม IBK กับฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์นะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็น IBK แพ้ให้กับฮึงกุก 1-3 เซตนะคะ ด้วยสกอร์ทั้งหมด 24-26 25-15 19-25 และก็ 26-28 นั่นเองค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้ก็ถือว่าดุเดือดมากๆเลยทีเดียวนะคะ บางครั้งเนี่ยต่ายเองก็ยังรู้สึกว่าทีมฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์เนี่ยก็ค่อนข้างแกว่งเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะมีความเด็ดขาดและเฉียบคมมากกว่านี้ ส่วนทาง IBK ก็มีการพัฒนาขึ้นมาค่ะ เพียงแต่ว่ารับบอลแรกนั้นไม่ค่อยดีตัวลิเบโร่ทำงานได้ยังไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ วันนี้จะพาแฟนๆวอลเลย์บอลมาอ่านคอมเมนต์ของชาวเกาหลีค่ะ เรามาดูกันว่าชาวเกาหลีเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากจบเกมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ คอมเมนต์แรกนะคะก็พูดขึ้นมานะว่า อย่างน้อยทาง IBK ก็ดูดีขึ้นมานะ มาสู้กับทีมอันดับหนึ่งของตารางได้สูสีและสนุกมากขึ้น สู้ๆต่อไปนะ IBK สู้ๆต่อไปนะพรพรรณเนี่ยค่ะเขาให้กำลังใจทั้งทีม IBK แล้วก็ให้กำลังใจเจาะมาที่พรพรรณด้วยนั่นเองนะคะ คอมเมนต์ต่อมานะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Libero of IBK was bad เขาก็พิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆนะคะ แต่ว่าเข้าใจได้นะว่าตัว Libero ของทีม IBK นั้นยังทำงานได้ไม่ดีนั่นเอง หรือว่าทำงานได้แย่นั่นเองนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ พิมพ์เอาไว้ว่า IBK Altos Libero number 3 and number 14 fair well done not excellent must speed up and strengthen นั่นก็หมายความว่าตัว Libero ของทาง IBK นะคะ ใส่เสื้อเบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 14 เนี่ย ต้องทำให้ดีกว่านี้นะคะ การเล่นเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยฉลาดเลย ต้อง speed ตัวเองแล้วก็ต้องมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ถึงตัวลิฟของทาง IBK นั่นเองนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ในช่วงที่มีการดิวรู้สึกว่าทางฮึงกุกจะเข้มแข็งหรือเหนียวแน่นมากกว่าทาง IBK เพราะว่าดิวมาถึง 2 เซต IBK ก็แพ้ทั้ง 2 เซต นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะคะ ที่ได้พูดเอาไว้นะคะ เพราะว่าในเกมการแข่งขันเนี่ยมีการดิวระหว่างเกมในเซตที่ 1 แล้วก็เซตที่ 4 นะคะ แล้วก็เป็นทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เอาชนะ 2 เซตนี้ไปได้นั่นเองนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็คอมเมนต์เอาไว้สั้นๆเป็นภาษาเกาหลีนะคะ แปลออกมาแล้วก็จะอธิบายได้ว่าลิเบโรของ IBK ค่อนข้างพังนะคะ อันนี้ก็มีหลายๆคนนะที่แสดงความคิดเห็นมาแบบนี้นะคะว่า ตัวลิฟของ IBK ยังไม่เข้มแข็งมากพอนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ คอมเมนต์เอาไว้ว่าปัญหาเดิมของ IBK เลย เกมการป้องกันไม่ดีเลยลิเบโรก็ทำงานได้ไม่ดีในเซตที่ 4 เหมือนว่าจะชนะได้ แต่ก็มาพลาดเองในช่วงท้ายเซต น่าเสียดายจริงๆ เนี่ยค่ะ ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟน IBK นะคะ ที่เขาเสียดายการแข่งขันในเกมนัดล่าสุดที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงเซตที่ 4 นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์เอาไว้ว่า วันนี้ทาง Pink Spider ก็ดูไม่ได้เข้มแข็งอะไรมาก IBK สู้ได้สบาย แต่น่าเสียดายพลาดกันเองซะอย่างนั้น เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแฟนของ IBK เหมือนกันนะคะ ที่เสียดายช่วงที่ทาง IBK เนี่ยพลาดลูกง่ายๆเอง ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟออกนะคะ หรือว่าเสิร์ฟเสียนะคะ หรือบางทีเนี่ยจะเป็นช่วงที่สื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้ก็จะพูดถึงทางฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นะคะ เขาบอกว่าขอบคุณคิมยอนคยองที่ได้แสดงความแข็งแกร่งให้กับเด็กหัดเดินดูนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรงเหมือนกันนะคะ ที่มองว่า IBK นั้นยังอ่อนประสบการณ์มากนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไม่เป็นไรนะ IBK หลังจากที่ฉันได้ดูเกมการแข่งขันในครั้งนี้ รู้สึกว่าดูมีอนาคตมากยิ่งขึ้น ถ้าแก้เกมรับเสิร์ฟให้ดี จะสู้ได้ทุกทีมอย่างแน่นอน สู้ๆนะ IBK เนี่ยค่ะ ต่ายเองก็มองอย่างนี้เหมือนกันนะ มีความคิดเห็นคล้ายๆกันนะคะ คือถ้าแก้เกมรับได้เนี่ย น่าจะทำให้ IBK เนี่ยดูน่ากลัวขึ้นมากเลยนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์เอาไว้ว่า วันนี้ฉันงงมาก ทาง Pink Spider ก็ผิดพลาดเยอะ เกิดอะไรขึ้น ส่วนทาง IBK นั้นไม่ต้องพูดถึงเกมรับไม่ดีเลย อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีนะคะ ที่น่าจะเป็นแฟนของทางฮึงกุกไลฟ์ Pink Spider นะคะ ที่เขาบอกว่า เอ๊ะ ทางฮึงกุกเนี่ยดูไม่เข้มแข็งดูเหมือนแบบไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ ก็น่าจะเป็นแฟนของทางฮึงกุกไลฟ์นะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณน่าจะมาอยู่กับทีมฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์มากกว่า เหมาะกับอยู่ทีมนี้ ถ้าเกิดเป็นไปได้จะเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นแฟนของทางฮึงกุกนะคะ ที่เขามองว่าพรพรรณเซตดีแล้วนะ แต่ทาง IBK น่าจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเขาเลย คิดว่าถ้าพรพรรณมาอยู่ทางทีมฮึงกุกเนี่ยน่าจะ perfect มากๆเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ IBK ทำพลาดเองซะเยอะ น่าเสียดายจริงๆ มีโอกาสชนะตั้งหลายครั้ง แต่ก็พลาดเอง เกมในเซตที่ 2 คะแนนห่างกันเยอะมาก แสดงว่าฟอร์ม IBK นั้นเริ่มดีขึ้นแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของทาง IBK นะคะ ที่เขาเสียดายในเกมการแข่งขันนัดล่าสุดที่ผ่านมานะ แล้วก็น่าจะได้เป็นคนที่ชมการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ เพราะว่ารู้ว่าในช่วงเซตที่2เนี่ยแต้มห่างกันเยอะมากถึง 10 แต้มด้วยนั่นเองค่ะ ในเซตที่2ในทาง IBK ทำได้ดีมากกว่าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทำอะไรก็เป็นแต้มไปหมด ส่วนทางฮึงกุกเนี่ยพลาดเองบ่อยด้วยนะ อันนี้ต่ายขอเสริมให้กับแฟนๆฟังนะคะ เพราะว่าเผื่อว่ามีใครไม่ได้ชมการแข่งขันตอนถ่ายทอดสดนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้เห็นการเซตของพรพรรณแล้วทึ่งมาก เธอมีทักษะการเซตที่ดีจริงๆ แต่สมาชิกในทีมคนอื่นๆ ไม่สามารถที่จะเข้ากับเธอได้ เป็นเพราะอะไร นี่ค่ะ น่าจะเป็นแฟนของทาง IBK นะคะ ที่เขาได้ชมลีลาการเล่นของชมพู่พรพรรณแล้วก็ชื่นชมนะคะ ว่าเธอเซตได้ดีค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมพรพรรณอีกเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ดูการเล่นของพรพรรณแล้วเต็มที่มากๆ มีการช่วยเหลือทีมได้เยอะมาก ไม่ใช่แค่เรื่องของการเซต แต่เป็นเรื่องของเกมรับด้วย นี่ค่ะ อันนี้ต่ายก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยชมพู่เนี่ยวิ่งทั่วสนามเลยค่ะทุกคน ทำเต็มที่จริงๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ถ้า IBK ขาดพรพรรณไปสักหนึ่งคน นึกไม่ออกเลยว่าจะรุกยังไง พรพรรณมีการจ่ายบอลกระจายมากให้กับเพื่อนในทีมหลายคน ไม่กระจุกอยู่ที่ใครคนเดียว ถือว่าทำได้ดีมากๆ และทักษะการเซตของพรพรรณในวันนี้ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าพัฒนาได้ดีมากๆ เข้ากับทีมได้ แต่เพื่อนในทีมอาจจะส่งบอลให้พรพรรณได้ไม่ดีเท่าที่ควร เท่าที่ฉันดูนั้น ฉันเห็นถึงความพยายามของเธอเนี่ยค่ะ ก็เป็นแฟนวอลเลย์บอลของทาง IBK อย่างแน่นอนนะคะ ที่เข้ามาชื่นชมพรพรรณค่ะ แม้ว่าวันนี้ทาง IBK จะเป็นฝ่ายแพ้ให้กับทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะ แต่คำชื่นชมเนี่ยก็ยังมาถึง IBK แล้วก็มาถึงตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะ เท่าที่อ่านคอมเมนต์มาเนี่ยก็จะหนักไปทางลิเบโรของ IBK นะคะ ที่มองว่ามีปัญหานั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นหลายๆความคิดเลยนะคะ ที่เขามองว่าควรจะปรับปรุงลิเบโรค่ะ และก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ต่ายใจยกมาอ่านนะคะ นั่นก็คือคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับโค้ชของทาง IBK นั่นเองนะคะ คอมเมนต์นี้ได้พูดเอาไว้ว่า โค้ชควรจะไปแก้ไขที่ตัวลิเบโรไม่ควรจะมาแก้ไขที่ตัวเซตเตอร์เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยค่ะก็จะมีคอมเมนต์ที่พูดถึงโค้ชนะคะว่าน่าจะไปแก้ไขที่ตัวลิฟมากกว่านะอย่ามาจี้ที่ตัวเซตเลยเอาลิฟให้แข็งแรงก่อนนะประมาณนี้นะคะซึ่งคอมเมนต์แนวนี้ก็มีอยู่หลายคอมเมนต์เลยทีเดียวนั่นเองนะคะทุกคนเอาละค่ะวันนี้ต่ายก็ได้นำตัวอย่างบางคอมเมนต์มาให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับทราบกันนะคะและเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเกมการแข่งขันในครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ